อาญาเลยบัดนี้ นี่เป็นแนวเดียวปลาสะแงงไงมี
าดพูดอะ
อุ้ยตัวนึงพี่พี่พี่ สอง อาญาเลยบัดนี้ นี่เป็นแนวเดียวปลาสะแงงไงมี ปลาสลัดก็มี
มันมันมันมื้อนี้โอ้
ปลาโบนี่
พูดอะ สดเด็ดสดเด็ด
หมานอยู่มัน
ปาดพูดอะ
อุ้ยตัวนึงพี่พี่พี่ สอง
โอ้ยเอาขึ้นไปเถอะ
เอาไปเอามา
สวัสดีครับ มื้อนี้ พ่อกับคนบ้านนอกด้วยครับ พามา ว่านแหครับพี่น้องหมานอยู่ครับ เออ สองแต้มครับ ปลากระแยงหมานหมานครับมื้อนี้ ตะเพียนใหญ่ครับ สองตัว กระแยง อู้กระแยง บังแรกครับ กระแยงใหญ่ สุดท้ายก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับตะไคร้ให้ ในเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ YouTube มือใหม่ครับ ติดตามต่อไปว่า ผมจะพาไปหาอย่างเด้อครับ ขอบคุณครับ